โอเค กลับมาอยู่กับ MegaMon ในไอดีน้องหัวอีกเช่นเคยแล้วกูจะพูดไปไหนตำเพี้ยอะไรเนี่ยไม่เข้าใจจริงๆว่ะ อ่ะ ซึ่งตอนนี้เนี่ย MegaMon มีตู้ใหม่ คือตู้เอ่อซีการ์ดกับ ชื่ออะไรนะ ดูชื่อดิ ดักไลเออใช่แม่เกือบลืมแล้ว เกือบลืมชื่อดักไลลูกรักคนแรกของพ่อไปละ อ่ะ ซึ่งไอดีเนี้ยเนี่ยผมก็จะขาดตัวแท้งอยู่เหมือนกัน คือจริงๆคริสติน่าก็แท้งได้แหละแถมกูทำเป็นหกดาวได้ด้วย เสียดายเหมือนกันนะ แต่มันเป็นไอดีอวยอ่ะเข้าใจไหม มันเป็นไอดีที่ผมสุ่มตัวอวย แล้วบวกกับเพชรก็เยอะเกินอ่ะแปดหมื่นกว่าเพชรอ่ะ เฮ้ยทำไงดีนะไปเลยตัวแรกเหมือนกูเห็นว่าเป็นโคแบทนะไอสัตว์ เรียบร้อย ไม่เคยเห็นใครใช้โคแบทเลยตัวมันไม่น่าเก่งนะ เออแค่หนึ่งกล่อง ขอสักสามไม่ได้เหรอพี่ จำได้ว่าเมื่อก่อนเนี่ย มันได้สูงสุดแบบห้าหกกล่องเลยนะ ครั้งหนึ่งอะโอ้เชียเอ้ย ชื่ออะไรนะคาบุโตะไหมไม่ใช่คาบุโตะมันได้คาบุโตะไม่ใช่ อันนี้มันชื่ออะไรอะเฮราคอสเออหนึ่งกล่องอีกละแม่กูขอเยอะนี่มึงให้หนึ่งกล่องกูตลอดเลยนะทำไมอ่ะอุ้ยสุยคุณ ดี สุยคุณเป็นสาย sup อ่า เป็นสาย sup ระดับ S ที่ดีมากๆ เพราะมันจะบวก speed ให้กับทีมด้วย อู้สองกล่องกับหนึ่งเศษแดง ว้าวถือว่าเยอะ เออจระเข้ พีเคพีเคนั่นเองพีเคได้กี่กล่องเอ่ยหนึ่งกล่องหนึ่งเศษ เคยุกลางๆ ไปต่อโคแบทอีกแล้วโอ้กล่องเยอะสามกล่องแน่ แล้วก็เศษทองอีกห้าเศษมั้งเมื่อกี้มองไม่ทันอุน้ำแข็ง เฮ้ยดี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  น้ำแข็งเป็นโปเกมอนที่ดีมาก เป็นโปเกมอนที่ผมก็เคยใช้เหมือนกัน มันจะเป็น ulti จะเป็นการแบบแช่แข็งทั้งทีม และ skill สองจะเป็นการแช่แข็งแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วย โคตรดีอ่ะโอ้หนึ่งกล่อง ไป น่าจะได้แล้วไหมครั้งนี้ ครั้งนี้ไม่ก็ครั้งหน้า ผีน้อยเกสเปอร์หนึ่งกล่องอย่างเงี้ยเออเบื่อหนึ่งกล่องแล้วนะ โอเค ครั้งนี้น่าจะได้แล้วแหละหมื่นเก้าโอ้ย นี่มาละอักลอนก็เป็นแท้งอีกหนึ่งตัวที่ดีเหมือนกัน ไปเลยซีการ์ดลูกรักของป๊าป๊าอ้าว จริงๆมันควรจะเด้งไปหน้านู้นไม่ใช่เหรอวะ ไอ้หน้าที่แบบจะขึ้นเป็นตัวละครอ่ะ เกมกากไอสัตว์ อ่ะ ช่างมันแล้วกันแต่กูจะทำปกยังไงวะเนี่ยโหเครียดเลย หารูปปกเก่ามันก็ได้มั้ง อาจจะมีแบบเซฟไว้อยู่มั้ง อ่ะ อันนี้เนี่ย สังเกตไหมว่าซุยคุนเนี่ยผมก็ใช้อยู่ อ่ะผมก็ปั้นซุยคุนอยู่เหมือนกัน ซีการ์ดก็น่าจะออกมาแทนซุยคุนนั่นแหละ อืม นิสัยไม่ค่อยดีเลย อ่ะ เผื่อใครไม่รู้ นิสัยเนี่ยจะดูจากจุดสีเหลืองๆ อ่า เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ เดี๋ยวจะซูมมาให้ดูแล้วกัน ซึ่งนิสัยที่ดีเนี่ยจะอยู่ในกรอบ อันที่มีกรอบสีแดงๆอ่ะ อันนั้นแหละดี ซึ่งเราได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เป็นบวกพลังป้องกันลบเป็น เอ่อ เอ้ย บวกพลังโจมตีลบพลังป้องกัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อยากได้แบบบวกพลังป้องกันมากกว่า โอเค ก็ ก็ไม่ได้แย่แบบถึงขั้นอุบาทอะ ใช้งานได้ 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 ส่วนไอซีการเนี่ยผมจะทำเป็นหกดาวไหมก็คงไม่ เนื่องจากมันเปลืองทรัพยากร และซีการ์ดกับกิราติน่าเนี่ยแน่นอนว่าผมชอบกิราติน่ามากกว่า ถ้าตามเหตุผลก็ กิราติน่ามันเท่อะ อ่ะ คือมันมีสองฟอร์มไง มันก็เลยแบบไอ้เชี่ยแม่งแบบ เท่ไอ้ไอ้ฟอร์มนี่ไม่มีขากูเชี่ยเอาใจกูไปเลย ส่วนซีการ์ดมันก็เท่เหมือนกันแถมมีตั้งหลายฟอร์ม แต่ ซีการ์ดมันถูกแย่งซีนโดยกบเทพลูกรักอันดับหนึ่งของป้าป่า มันคือ เรียกว่าไงดี ตัวโดนก็ว่าได้ คือ เรียกว่าไงดีว่า คือไอ้ X กับ Y อ่ะ เหมือนแบบเป็นภาคเดียวกันไง เออ แล้วพอมาเป็นภาค Z อ่ะ ไอ้เหี้ยแม่งแบบ ตัวโดนรังเกียจอ่ะ เออ ตัวโดนรังเกียจ พวกนี้ดีกว่า อืม อาจจะแบบมองได้สองแบบคือแบบลูกรักไง มีภาคเดี่ยวของตัวเอง อยู่ อยู่ทุกภาค กับอีกอย่างหนึ่งคือ มึง มึงคือตัวประกอบที่อยู่ในภาคภาค ที่อยู่ในภาคอื่นๆ อืม แบ่งได้สองอย่าง อ่ะ ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้ ซึ่งซุยคุนก็น่าจะถูกเอาออก สักเกิดตอนนี้แหละ เดี๋ยวกูออกแน่ๆ ซึ่งคลิปหน้าจะสุ่มตัวอะไรก็ อันนี้คาดไว้น่าเป็นมาชาโดนะ รอมาชาโดมาแล้วแบบค่อยมาสุ่ม โอเค งั้นเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย